ตุก สังคม ตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยในขณะในฐานะที่เป็นพุทธบริษัทเนี่ย เป็นพระสงฆ์ก็ดีเป็นอุบาสกบาสิกาก็ดีเนี่ย เราต้องนึกถึงโอวาทปาติโมกข์ ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงเนี่ยจะเห็นภาพชัดขึ้น คำว่าขันตีปรมังตโปตีติขานิพพานังปรมังวัฏันติพุทธา นหิปปชิโตปรูปคาตีสมโนโหติวิเหทยันโตขออภัยใช้บาลีนิดนึง บอกว่าขันติคือความอดกลั้น เป็นตบะอย่างยิ่ง อันนี้เป็นบรมธรรมนะหมายความว่าอะไรรู้ไหมพุทธบริษัทมีพระสงฆ์เป็นต้น ต้องดำเนินชีวิตของตนเองนั้นน่ะ เข้าไปถึงบรมขันติคือขันติสูงสุดให้ได้ แต่ต้องเริ่มตั้งแต่ขันติเบื้องต้นเนี่ย ขันติเบื้องต้นในชีวิตจริงๆเนี่ยฉะนั้น ทนต่อความลำบากทนต่อความตรากตรำทนต่อทุกขเวทนาทนต่อความเจ็บใจ โดยเฉพาะโยมเบียร์เนี่ยโดน ลุมมาต้มหลายหลายมุมที่มาเนี่ยนะ ให้นึกว่าเอาละ จะได้บำเพ็ญขันติ ขันติเนี่ยมีความไม่โกรธขันติต้องไม่โกรธนะ คำว่าขันติในองค์ธรรมของเขาได้แก่อโทสะ คือความไม่โกรธ และความไม่โกรธตัวขันติเป็นบารมีด้วยนะ และความไม่โกรธถ้าทนต่อความลำบากทนต่อความตรากตรำทนต่อทุกขเวทนาทนต่อความเจ็บใจ หรือทนต่อการในการที่จะดำเนินขวนขวายในการประกาศหลักการพระรัตนตรัยเนี่ยต้องขวนขวาย มาส่งพระไปที่อินเดีย ชุดที่สองจะไปชุดที่สองไปแล้วเมื่อเช้าเนี่ยที่จะส่งชุดที่สามไปเย็นนี้อีก พร้อมทั้งญาติโยมไปที่ศาลจี ศาลจีเนี่ยเป็นสถานที่ ที่พระเจ้าอโศก สร้างสถูปศาลจีก็ไว้เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุจะมีฉัตรวลีมีฉัตรอยู่สาม มีฉัตรก็คือว่า สามชั้น ส่วนอีก สถูปหนึ่งบรรจุพระอธิธาตุของพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะอันนั้นมีฉัตรเดียว ส่วนอีกสถูปหนึ่งเนี่ย ไม่มีฉัตรอันนั้นเป็นสถูปที่บรรจุ พระเจ้าโศกตั้งใจไว้ว่าจะบรรจุพระอรหันต์45 รูป ที่ส่งไปประกาศศาสนา9สาย จะตามเก็บพระธาตุของท่านมาไว้ผลปรากฏว่าส่งไป9สาย สายที่8ก็คือเนี่ยสุวรรณภูมิเขตบ้านเราเป็นต้น สายที่9ก็คือที่ศรีลังกาและอีก7สาย ตามกลับมาได้10องค์ อีก35องค์ละสายละ5องค์เนี่ยอีก7สายตามไม่เจอ ก็เลยมีพระธาตุของพระอรหันต์อยู่10ท่าน ต้องการบอกว่าในบรรดาพระอรหันต์45รูปเนี่ย พระเจ้าอโศกพร้อมด้วยพระโมคคัลลีบุตรติสาเถระเนี่ยคัดมาจากพระอรหันต์ในยุคนั้นน่ะ6 ล้านรูป ท่านเป็นตัวแทนของพระอรหันต์เนี่ย6 ล้านรูปที่ ออกมาประกาศพระศาสนานำคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ดันด้นข้ามน้ำข้ามทะเลมาแล้วก็นำคำสอนมาถึงบ้านเราจนทุกวันนี้ อามาบอกว่าพวกคุณเนี่ยต้องไปถึงที่ตรงนั้น แล้วไปกราบ จะได้ดี พุทธ DNA ธรรมะ DNA และสังฆะ DNA ของพระรัตนตรัยว่าในการประกาศคำสอนเนี่ยเขาทุ่มทั้งชีวิต อุทิศเพื่อพระรัตนตรัย เขาไม่หวั่นไหวไม่สะทกสะท้านก็เลยบอกว่าคุณสังเกตดูไหม ว่าเสาอโศกเนี่ย จะมีหนึ่งคือราชสีห์สิงโตคำราม สองช้าง สามม้าสี่วัวจะมีรูปสัตว์สี่ตัวเนี่ยอยู่ใต้ฐานของเสาอโศก เหตุผลคือ พุทธบริษัทมีพระสงฆ์เป็นต้น เวลาประกาศคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นต้องแกล้วกล้าอาถรรพ์ดังสิงห์คำราม ไม่กลัวต่อราคะโทสะโมหะ ไม่กลัวต่อบาปอกุศลกรรมมันชั่วร้าย กล้าที่จะพูด คำสอนของพระพุทธเจ้าประกาศคำสอนพระเจ้าแบบตรงไปตรงมาไม่มีมายาสาเทยะ ต้องไม่มีมัคขปราสาเป็นต้นต้องกล่าวด้วยน้ำใจอันงามด้วยความเชื่อมั่น ที่เรียกว่าอนุปวาโทเป็นต้นนี้ สองก็คือช้าง เป็นสัญลักษณ์ของความอดทน ช้างศึกเนี่ยช้างอาชาในที่ฝึกมาดีแล้วเนี่ยเวลาลงสู่สนามรบเนี่ย ลูกศรที่ปลิวมาจากทิศทั้งสี่ต้องไม่หวั่นไหว ช้างจะใช้งาใช้งวงใช้หูใช้หางใช้ขาหน้าขาหลังในการปัดป้อง แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่หยุดในการที่จะลุยไปเพื่อจะเอาชนะอริราชคือข้าศึกให้ได้ ฉะนั้นต้องอดทน ต้องกล้าหาญ วีระนะวิริยะมาจากคำว่ากล้าแกล้วกล้าอาถรรพ์ไม่หวั่นไหว ประการที่สามคือม้าม้านี่เป็นสัญลักษณ์ของความเร็ว พุทธบริษัทมีพระสงฆ์เป็นต้นนั้นต้องฝึกฝนพัฒนาปัญญา ทั้งศีลสมาธิโดยเฉพาะปัญญาทั้งกรรมสกตาปัญญาปัญญาที่เข้าไปรู้ชัดในเรื่องกรรมและผลของกรรม ฌานปัญญาปัญญาที่เข้าไปรู้ในเรื่องของการจะทำจิตของตนเองให้เข้าถึงความสงบ วิปัสสนาปัญญาคือปัญญาที่เข้าไปรู้ความจริงของกระแสชีวิตมรรคปัญญาปัญญาที่ไปละกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร ผลปัญญาก็คือปัญญาที่สามารถเข้าไปเสวยผลจากการละกิเลส ปัจเจเวคขณะปัญญาคือปัญญามาตรวจสอบว่าตนเองพัฒนาปัญญามาแต่ระดับได้เท็จจริงอย่างไรเป็นต้น ต้องไม่หยุดการพัฒนาปัญญา เพราะว่าการจะไปประกาศคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่าแล้วนะต้องไม่เต็มต้องรับรู้ต้องฟังต้องศึกษา แล้วก็ต้องฝึกปฏิบัติจนสามารถเห็นในส่วนของทั้งพยัญชนะอัฏฐะและสภาวะให้ได้ ก็มี